สวัสดีค่ะ วันนี้มีกระเป๋าคาดอกเท่ๆ สีน้ำตาลมาแนะนำนะคะ ใบนี้ก็จะมีช่องใส่ของทั้งหมด ห้า ช่องนะคะ ก็จะมีด้านหน้า สี่ ช่อง แล้วก็ด้านหลังอีก หนึ่ง ช่องนะคะ ก็เป็นงานเย็บขอบนะคะ ใช้เชือกเทียนนะคะในการเย็บขอบ ก็เราก็ทำใบต่อใบนะคะ ใบนี้ก็เพิ่งเสร็จนะคะ ก็เป็นหนังนิ่มนะคะ เป็นหนังวัวนิ่มๆเลยนะคะ ขนาดของกระเป๋านะคะ โดยรวมนะคะ ความสูง ความสูงจะอยู่ที่ สี่สิบสาม เซนนะคะ ส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะคะ ขนาดของช่องแต่ละช่องก็จะไม่เท่ากันนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ส่วนความหนา ความหนาของแต่ละช่องนี่ก็จะอยู่ สี่จุดห้า เซนนะคะ ก็คือ สี่ เซนครึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูช่องแรกกันนะคะ ช่องแรกนี้ขนาดก็จะอยู่ที่ เอ่อ สิบห้า คูณ สิบห้า นะคะ คือสูง สิบห้า กว้าง สิบห้า นะคะ ก็สามารถใส่กระเป๋าตังค์ เอ่อ พับครึ่งได้นะคะ ใบสั้นได้นะคะ จะใส่ได้ เอ่อ พอดีเลยนะคะ ก็จะเหลือพื้นที่ให้นิดนึงนะคะ ก็ใส่ได้แบบสบายๆ ช่องถัดมานะคะ ช่องนี้ ช่องนี้จะไม่มีความหนานะคะ ก็จะเป็นช่องแบบบางๆ ก็สามารถ เอ่อ ใส่ของชิ้นบางๆได้นะคะ ช่องที่สาม ความสูงจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซน แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่ สิบห้า เซนนะคะ ก็ใส่กระเป๋าตังค์ เอ่อ ใบยาวได้นะคะ ช่องบนช่องนี้ก็ความสูงจะอยู่ที่ สิบเจ็ด เซน แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่ สิบ เซนนะคะ เอ่อ ช่องนี้นะคะก็ทำมา เอ่อ ใส่โทรศัพท์โดยเฉพาะนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีอีกหนึ่งช่องนะคะ ล้วงข้างล่างก็ได้แล้วก็ข้างบนก็ได้นะคะ ส่วนสายขนาดของสายใบนี้นะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบสาม เซนนะคะ ก็ปรับเลื่อนขนาดได้นะคะ ก็จะมีตัวนี้ให้นะคะ ตัวนี้จะเหมือนกับหัวเข็มขัดนะคะ แล้วก็จะยึดด้วยหมุดย้ำทองเหลืองนะคะ แล้วก็เย็บให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเพิ่มความทนนะคะ ก็ความแข็งแรง ส่วนด้านบนก็จะมีให้อีกสองเม็ดนะคะ ขนาดสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็แล้วแต่คุณลูกค้าสั่งนะคะ แบบนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะสะพายไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวได้ทุกโอกาสนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบงานกระเป๋านะคะ เป็นงานหนังนะคะ ก็มีกระเป๋าหนังวัวกระเป๋าหนังจระเข้เข็มขัดหนัง เข็มขัดจระเข้นะคะ ก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด สอง เจ็ด นะคะ หรือจะทักเฟซก็ได้นะคะ ชื่อเฟซนะคะ ขวัญเครื่องหนัง แล้วก็อรพินพันแก้วนะคะ หรือสะดวกแอดไลน์มานะคะ ไอ ดี ไลน์มีอยู่สองเบอร์นะคะ เบอร์แรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อรพินนะคะ ส่วนเบอร์ที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อรพินนะคะ ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ